Which maze is difficult? Let me see. Which maze is difficult? Let me see. If you inside the maze, it might be difficult. Which maze is easy? Let me see. Which maze is difficult? Let me see. Which maze is difficult? Let me see. If you inside the maze, it might be difficult. Which maze is easy? Let me see.
สวัสดีค่ะ มาพบกับมาวีทวินธิดากับทิชาใน ChaDa on Tour ค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่นะคะจะพาไป ดูว่าน้องแฝดอะค่ะ เตรียมอะไรบ้างเขาน้องแฝดจะขึ้นอนุบาล1แล้วของอะไรที่เราต้องเตรียมบ้างต้องมีมั่งน้องแฝดก็ยังงงๆเนาะแต่ว่าคุณแม่นะตื่นเต้นมาก เตรียมของให้น้องจัดเต็มมาก เพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่ะ น้องแฝดจะเปิดเรียนแล้ว น้องแฝดจะขึ้นอนุบาล1แล้วนะคะ เย้ เดี๋ยวมาดูว่าแม่แฝดเตรียมอะไรให้น้องบ้างนะคะ แล้วเด็กอนุบาลควรจะเตรียมอะไรบ้างนะคะ เนื่องจากแม่แฝดนะคะก็เป็นครูเด็กเล็กเหมือนกัน ก็จะมาบอกนะคะว่าครูอ่ะเขาต้องการอะไรให้เราเตรียมอะไรบ้าง คุณครูเขาก็ได้ไม่เหนื่อยมากเนาะเขาก็จะได้ไม่เหนื่อยมาก แล้วเขาก็จะแบบว่า หาของลูกเราได้ง่ายขึ้นนะคะ เด็กเล็กเลยค่ะ อย่างแรกนะคะที่เราต้องทำก็คือของทุกชิ้นต้องติดชื่อให้เรียบร้อย อย่างน้องแฝดนะคะเขาเรียนห้อง MEP เป็นห้อง2ภาษานะคะ แม่แฝดก็ต้องทำชื่อ2ภาษาเลยนะคะ ก็คือทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ แต่หลักๆก็จะเป็นภาษาอังกฤษให้เขานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่า แม่แฝดเตรียมอะไรให้น้องบ้างนะคะอย่างที่หนึ่งเลย ที่นอน อันนี้เป็นที่นอนของน้องธิดานะคะ ที่นอนสีน้ำเงินนี้นะคะ เป็นที่นอนต้องบอกก่อนว่าน้องแฝดเรียนอยู่โรงเรียนปีชานุศาสตร์นะคะ จังหวัดชลบุรีนี่เองค่ะ อยู่ห้องอนุบาล 1/2 MEP นะคะ เป็นโปรแกรม Minute English Program นะคะ เป็นโปรแกรม 2 ภาษานะคะ ก็จะมี teacher ภาษาอังกฤษนะคะ อยู่ประจำห้องเรียนเลย เป็น teacher ที่เป็นครูประจำชั้นอีกคนหนึ่ง แล้วก็มีครูไทยเป็นครูประจำชั้นอีกคนหนึ่ง น้องก็ได้เรียนรู้ คำศัพท์ในชีวิตประจำวันได้สนทนากับ teacher ด้วยนะคะดังนั้นแม่แฝดก็ต้องเตรียมอะไรบ้าง เอาไปดูกันเลยอยากสนใจกันแล้วใช่ไหม ใครที่มีลูกเล็กเตรียมเข้าอนุบาลก็ดูอย่างแม่แฝดได้นะคะ เราก็ได้ เตรียมไปพร้อมๆกันนะ ก็ได้รู้ว่าเราขาดเหลืออะไรบ้างนะคะ อันนี้ที่นอนค่ะ อย่างแรกเลยควรจะเขียนชื่อให้ชัดเจนนะคะให้ดูใกล้ๆค่ะ
Difficult, let me see.
อันนี้เป็นน้องธิดานะคะค่ะ แม่แฝดก็เขียนชื่อจริงนะคะ เป็นภาษาไทยแล้วก็ชื่อเล่นเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าที่นอนหายก็มีเบอร์โทรของคุณแม่ไว้ด้วยเรียบร้อยเลยน่ารักไหมคะ และน้องแฝดก็จะหาที่นอนของตัวเองง่ายขึ้นด้วยค่ะมาเปิดดูที่นอนกันเลยนะคะ
Which maze is difficult? Let me see.
นะที่นอน
Maze is difficult? Let me see.
เปิดดูที่นอนเลยค่ะ ที่นอน
Difficult, which
นี่แม่แฝดก็จัดเตรียมผ้าห่มให้เขาค่ะ เชเด <laughs> น่ารักเลยค่ะ ผ้าห่มไม่ต้องผืนใหญ่มากนะคะสำหรับเด็กเล็กไม่ต้องผืนใหญ่มากเป็นผืนเล็กๆก็พอค่ะ เนี่ยประมาณเหมือนผ้าเช็ดตัวค่ะแบบนี้นะคะ อันนี้แม่แฝดไปสั่งให้ร้านนะคะใน Facebook นะคะ เขาทำให้ ตอนนั้นทำผืนละประมาณ600 บาทนะคะ ผืนละประมาณ600 บาท เนาะ2คนก็ประมาณ 1,200 นะคะ เป็นพิมพ์ลายนะคะ มีชื่อเขาแล้วก็มีรูปภาพ อันนี้ของน้องธิดา เดี๋ยวให้ดูของพี่ทิชาหน่อย อันนี้ของพี่ทิชาค่ะ เราทำให้เหมือนกันเลย น่ารักไหมนี่ของพี่ทิชา เปิดดูพี่ทิชาจะเป็นเด็กชอบสีฟ้า ส่วนน้องธิดาค่ะ เขาเป็นเด็กชอบสีชมพูค่ะ ตอนนั้นนะ อันนี้ของพี่ชาค่ะ เย้
Which maze is difficult? Let me see. Which maze
น่ารักไหมน่ารักเหมือนกันเลยนะคะ พี่ทิชาก็จะเป็นออก ตอนที่แม่แฝดสั่งอ่ะ ตั้งใจให้มันออกเป็นสีน้ำเงิน แต่พอออกมาเนี่ยมันเหมือนเป็นสีม่วง <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ โอเค ได้ที่นอนแล้วนะคะ อย่างที่หนึ่งเป็นที่นอนค่ะ ที่น้องไปเรียนน้องก็ต้องนอนแน่นอนเลยนะคะ อนุบาล ต่อไปเสื้อผ้าค่ะ ชุดนักเรียน
Which maze is difficult?
เตรียมปักชื่อให้เรียบร้อยแล้วค่ะ รีดให้เรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้เป็นของน้องของพี่ทิชานะคะ ชุดนักเรียน แล้วเขาก็จะใส่คู่กับกระโปรงนะคะ นี่กระโปรงของเขาค่ะ น่ารักมากเลย แม่น้องงงแต่แม่ตื่นเต้นมากเลยลูกเข้าเรียนนะคะ เปิดเรียนครั้งแรกอาทิตย์หน้าแม่ตื่นเต้นมากเลย อ่ะ แล้วก็ชุดพละของโรงเรียนนี้นะคะ ก็จะเป็นเสื้อสีเหลืองอย่างนี้ค่ะ กับกางเกงพละ สีขาวอย่างนี้น่ารักไหม น่ารักเนาะ แล้วก็เด็กอนุบาล1นะคะของโรงเรียนนี้นะคะอนุบาล1ก็จะต้องใส่ผ้ากันเปื้อนค่ะเด็กอนุบาลก็ต้องใส่ผ้ากันเปื้อนนะคะกันเลอะเทอะก็จะเป็นเอี้ยมสีฟ้าแบบนี้นะคะอนุบาล2จะเป็นสีชมพูอนุบาล3จะเป็นสีเหลืองแต่น้องแฝดเพิ่งเข้าอนุบาล1เป็นสีฟ้าค่ะ เมื่อได้เสื้อผ้าแล้วนะคะก็ต้องขาดไม่ได้เลยก็คือรองเท้าค่ะรองเท้านะคะแม่แฝด ต้องบอกก่อนว่าแม่แฝดเป็นคนชอบ Hello Kitty มากนะคะอันนี้สั่งเพราะว่าเราชอบอันนี้สั่งทาง Shopee เนาะตอนนั้นมี Shopee เขาจะมีโปรเซลล์เรื่อยๆนะคะแม่แฝดก็รอจ้องเลยข้างไหนมีโปรเซลล์นี้จิ้มเลยนะคะ ก็จะได้รองเท้ามานะคะเป็นของ Hello Kitty ค่ะ น่ารักมากๆเลย นี่ค่ะ น่ารักไหมแล้วก็นี่จะเป็นหูแบบนี้นะคะน่ารักมากๆเลยแม่แฝดอย่าลืมค่ะ ต้องติดสัญลักษณ์ให้เรียบร้อยนะคะแม่แฝดก็ติดทางด้านในรองเท้าเลยเห็นไหมคะ มีหน้าน้องอยู่ในรองเท้าแล้วก็มีชื่อด้านหลังนะคะเป็นนี่ค่ะเห็นไหม โฟกัสได้ไหมโอเค นี่ค่ะก็จะเป็นภาษาอังกฤษชื่อนะคะติดทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกเลยนะคะ นี่ของน้องธิดาเป็นสีชมพูของพี่ทิชาก็จะเป็นสีฟ้าค่ะเป็น Hello Kitty เหมือนกันเลย นี่น่ารักมากนะคะ แล้วน้องแฝดใส่ได้พอดีเป๊ะเลยค่ะ แล้วก็รองเท้าพละค่ะ รองเท้าพละแม่แฝดใช้ของ กิโต้นะคะ ของคิโต้นะนี่ค่ะ ที่ไม่ใช้ของยี่ห้อนี้เพราะว่ามันเป็นเป็ดเหลือง <laughs> มันเข้ากับชุดพละชุดพละเขาเป็นแบบเหมือนเป็ดเหลืองอะค่ะมันเป็นสีเหลืองๆเหมือนลูกเป็ดแม่แฝดก็เลยซื้อรองเท้าพละเป็ดมันก็ได้เข้ากันเนาะแล้วก็มีสัญลักษณ์มีชื่อติดค่ะเห็นไหมคะอันนี้น้องธิดานะคะก็เป็นชื่อติดให้เรียบร้อยเลยทั้งสองคนเลยเหมือนกันค่ะซื้อเหมือนกันแล้วก็ติดชื่อให้เหมือนกันนะคะ ของพี่ทิชาก็จะเป็นหมีแพนด้าของน้องเป็นเป็ดเหลืองนะคะ ไปดูรองเท้านักเรียนกับรองเท้าพละไปแล้วก็ไปดูถุงเท้าค่ะถุงเท้าของโรงเรียนปรีชานุสาสน์นะคะจะมีถุงเท้าที่เป็นตาโรงเรียนเลยจะมีขึ้น PN แบบนี้นะคะเห็นสังเกตตรงนี้ไหม นี่ค่ะแม่แฝดก็ซื้อสั่งอะไรนะเป็นชื่อค่ะรีดติดเสื้อผ้าค่ะมารีดติดนะคะก็จะเป็นแบบนี้ติดสองข้างเลยนะคะสองข้างเลยเพราะว่าน้องเขาจะมีคอร์สเรียนว่ายน้ำนะคะอาทิตย์หนึ่งเขาจะเรียนว่ายน้ำหนึ่งครั้งการเรียนว่ายน้ำเขาต้องถอดถุงเท้าดังนั้นถ้า เราไม่ติดสัญลักษณ์ที่ถุงเท้าเนี่ยถ้าถอดอะถุงเท้าเด็กๆเขาจะเหมือนกัน มันก็จะสลับกันได้นะคะ อันนี้แนะนำนะคะ ผู้ปกครองทุกท่านเลย ช่วยคุณครูหน่อยเนาะติดสัญลักษณ์ที่ถุงเท้าให้คุณครูด้วย เพราะว่าแม่แฝดก็เป็นครูเหมือนกัน เนี่ยมันจะเป็นปัญหาที่ว่าพอเด็กถอดถุงเท้าทิ้งในห้อง แล้วหาเจ้าของไม่ได้ เด็กเล็กอะค่ะ พอเขาถอดเสร็จเขาจำไม่ได้แล้วค่ะว่าเป็นของใคร และแม่แฝดก็เชื่อว่าน้องแฝดก็จะจำไม่ได้เหมือนกัน ถ้าแม่ไม่ติดสัญลักษณ์ให้แบบนี้นะคะ เหมือนกันค่ะพี่ชาก็ติดเหมือนกันนี่ค่ะ แล้วถุงเท้านักเรียนของโรงเรียนนะคะเขาก็จะมี กันลื่นให้เรียบร้อยเลยค่ะ เด็กๆก็ใส่ก็จะไม่ลื่นนะคะ ต่อไปช่วงสถานการณ์โควิดเนาะสถานการณ์โควิดแบบนี้แล้วก็มีไวรัสเยอะนะคะ ถึงประเทศไทยตอนนี้นะคะโควิดจะสั่งให้เป็นเหมือนเป็นโรคท้องถิ่นแล้ว คนก็กลัวน้อยลงแต่ถามว่าแม่แฝดก็ยังกลัวอยู่ไหมกลัวก็ไม่อยากน้องแฝดเคยเป็นโควิดแล้วล่ะแต่เราก็คงไม่อยากให้เป็นอีกนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือแมสให้น้องไปโรงเรียนน้องยังต้องใส่แมสอยู่นะคะ แม่แฝดก็ไปซื้อแมสของ แอปซอปบานี่ค่ะ แอปซอปบาเนาะสีฟ้า แล้วก็สีชมพูค่ะ นะคะ ซื้อให้คนละ5ชิ้นที่จริงซื้อให้คนละประมาณ8ชิ้นคนละ8ชิ้นนะคะ แต่ว่าที่แม่แฝดมารีดติดสัญลักษณ์เนี่ย แค่คนละ5ชิ้นนะคะ ก็คือใส่5วันเนาะ อ่ะนี่ค่ะเราก็จะรีดติดสัญลักษณ์แบบนี้ทั้ง2คนเลยนะคะ นี่เรียบร้อยก็จะไม่หลุดแล้วก็เอาไปซักได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวใครสนใจที่แบบเขาเรียกว่าอะไรร้านที่รีดติดสัญลักษณ์อ่ะ ทักข้อความมาเดี๋ยวแม่แฝดส่งลิงก์ไปให้นะคะร้านที่แม่แฝดสั่งใน Facebook ราคาไม่แพงด้วยแล้วก็ส่งของไวมากค่ะ ต่อไปเมื่อเรามีแมสแล้วนะคะ ก็ต้องมีสายคล้องแมส จริงๆคุณครูอยากให้เด็กๆอะค่ะ มีสายคล้องแมสทุกคนนะ เพราะว่าเวลาทำกิจกรรมอะไรแล้ว หรือเด็กทานข้าวนะเวลาเขาถอดแมสลงอะมันมีสายคล้องคอมันก็จะไม่หาย ดังนั้นอะควรมีให้เด็กค่ะ แม่แฝดก็สั่งสายคล้องแมสเหมือนกัน สีฟ้าแล้วก็สีชมพู นะคะ มีชื่อติดเรียบร้อยเลยพี่ทิชา น้องธิดานะคะ นี่ค่ะ ก็มีตัวนี้นะคะก็คือสำหรับใส่ชุดนักเรียนสีฟ้าสีชมพูเนาะ ส่วนสีเหลืองกับสีเขียวตัวนี้นะคะ ก็จะออกแบบ ไม่ค่อยหวานมาก อันนี้แม่แฝดก็ทำไว้สำหรับใส่กับชุดพละค่ะ น่ารักไหม ต่อไปที่แม่แฝดบอกว่าน้องเขามีคอร์สเรียนว่ายน้ำใช่ไหมคะ ก็ต้องเตรียมนี่ค่ะกระเป๋าว่ายน้ำนี่ซื้อมาแล้วนะคะ ชุดว่ายน้ำของน้องนะคะตู้กระเป๋าแม่แฝดก็เหมือนเดิมค่ะ ข้างหลังมันเป็นพลาสติกแบบนี้นะคะ แม่แฝดก็ติดชื่อน้องให้เรียบร้อยเลย ติดใส่พลาสติกเลย แล้วสติกเกอร์นี้นะคะ โดนน้ำได้นะคะ มาแอบดูชุดว่ายน้ำน้องกันดีกว่า อันนี้ก็เป็นผ้าคลุมอาบน้ำน้องค่ะ ผ้าคลุมอาบน้ำน้องนะคะ นี่ น้องแฝดเป็นเด็กตัวสูงแม่แฝดเลยต้องซื้อไซส์ M นะคะ ตอนนี้สั่งร้านปักเสื้อนะคะปักผ้าแล้วเดี๋ยวเรามาเย็บติดตรงนี้ยังอันนี้ยังไม่เสร็จนะ แต่ว่าเดี๋ยวแม่แฝดก็คือสั่งไว้แล้วนะคะ ก็คือเขียนคำว่าธิดากับธิชาเป็นภาษาอังกฤษเลยนะคะ เป็นชื่อเล่นแล้วก็ปักลงไปเลยอะค่ะ สั่งเขาอยู่เดี๋ยวน่าจะได้วันอาทิตย์นี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะชุดว่ายน้ำของน้อง เป็นชุดว่ายน้ำนี่คือก็คือเป็นของโรงเรียนนะคะ เป็น PN เห็นไหมคะ มี PN นะคะนี่มีตาสัญลักษณ์เป็นมีชื่อโรงเรียนเนาะ แล้วก็ PN นะก็คือย่อมาจากปรีชานุศาสตร์นั่นเองค่ะ แล้วก็มีนะคะติดชื่อน้องทุกชิ้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อ กางเกงกระโปรงว่ายน้ำเดี๋ยวก่อน อยู่หัวมันอยู่ตรงไหน อ่ะ นี่นะคะ นี่แล้วแม่แฝดก็ติดให้เรียบร้อยเลย แล้วก็มีหมวกว่ายน้ำค่ะ แล้วก็ติดให้เรียบร้อยเลยนะคะ ก็จะเป็นน้ำเงินเหลืองนะคะ สีประจำโรงเรียนของโรงเรียนปรีชานุศาสตร์ก็คือสีขาวเหลืองนั่นเอง ก็สังเกตว่าจะมีอะไรที่เป็น เหลืองๆเยอะเหมือนกัน เหมือนชุดพละก็เป็นขาวเหลืองนะคะ ต่อไปที่ทุกคนรอคอยก็คือ กระเป๋านักเรียนทะแดงอยากรู้ไหมว่าน้องไปโรงเรียนต้องเตรียมของอะไรบ้าง ใครอยากรู้ยกมือเย้ น้องต้องเตรียมของอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลย เดี๋ยวเราเปิดอันนี้ ขอเปิดกระเป๋าของพี่ทิชาละกันค่ะ สิ่งที่คุณครูแจ้งมาให้น้องเตรียมไปโรงเรียนนะคะ ก็คือ1เลย อ่ะก่อนเปิดต้องบอกก่อน กระเป๋านะคะ ติดชื่อให้เรียบร้อยอ่ะนี่ค่ะ พี่คนนี้ทิชานะคะ แม่แฝดก็ซื้อที่สัญลักษณ์รีดเหมือนกันติดชื่อเรียบร้อยนะคะ น้องจำสัญลักษณ์ตัวเองได้ แล้วก็ห่วงติดไว้หน่อยนึงนะคะ ห้อยติดไว้หน่อยนึงก็เป็นชื่อสัญลักษณ์เหมือนกันค่ะ เราสามารถทำติดได้นะคะ โอเค ดึง ถุงเหลืองค่ะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่น้องจะต้องเตรียมไปโรงเรียนทุกวันจันทร์ แล้วก็ต้องไว้ที่โรงเรียนเลยนะคะ แล้ววันศุกร์คุณครูถึงจะส่งกลับมาให้มาทำความสะอาดที่บ้านนะคะ อันนี้ถุงเหลืองใส่อุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์เดี๋ยวจะมีแก้วกับแปรง แก้วกับแปรงสีฟันเนี่ยจะอยู่กับคุณครูนะคะ คุณครูยังไม่แจกให้ ที่คุณครูแจกให้ก็จะมีถุงเหลืองกับ ผ้าที่ให้คุณพ่อคุณแม่ไปปักไปทำเสียไปติดชื่อน้องนะคะ แม่แฝดก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ไปซื้อที่รีดมานะคะ แล้วก็ติดไปเลยแบบนี้เลยเห็นชัดเลย แล้วก็ผ้าเช็ดหน้าน้องเนี่ยเขาจะใช้สำหรับเช็ดหน้าเช็ดตัว เวลาน้องอาบน้ำเวลาน้องแปรงฟันสำหรับเช็ดหน้านะคะนี่ค่ะ แม่แฝดก็ติดสัญลักษณ์ไปเลย ติดชื่อไปเลยง่ายดีนะคะ ได้ถุงเหลืองแล้วต่อไปสิ่งที่คุณครูให้เตรียมก็คือ แท่แดง เป็นชุดนะคะ ชุดสำรองเด็กอนุบาลนะคะ มีอยู่แล้วค่ะ1เลอะเทอะ2ฉี่ราดนะคะ บางทีบอกไม่ทันนะคะ ฉี่ราดก็ต้องมีชุดสำรองไปนะคะ ก็คือแม่เตรียมไว้1ชุดนะคะ ก็จะมีทั้งเสื้อกางเกงแล้วก็ underwear กางเกงในนะคะ ทุกชิ้นแม่แฝดก็จะเขียนชื่อไว้นะคะ อย่างซองในซองเนี่ยแม่ก็เขียนชื่อไว้เป็นของพี่ทิชา พับใส่ถุงซิปให้เรียบร้อยนะคะ เอาอุปกรณ์แล้วเสื้อผ้าที่ต้องเตรียมแล้วนะคะ ก็มีอันนี้อีกค่ะ นมเด็กจะต้องดื่มนมวันละ2กล่องนะคะ จะเป็นนมกล่องใหญ่หรือกล่องเล็กก็ได้ แต่แม่แฝดเตรียมกล่องเล็กให้เขาแบบนี้นะคะ น้องแฝดจะดื่มนมไฮคิว นะคะ เอากล่องเล็กก็พอเพราะว่าเดี๋ยวเขากลับมาบ้านก็จะดื่มกับเราอีกนะคะ ก็ เขาเรียกว่าอะไรน้องแฝดเขาจะดื่มนมสดอะค่ะ นมที่เขาแช่เย็นนมสดที่เป็นขวดๆอะเดี๋ยวเราก็กลับมาบ้านค่อยเทเขาก็ได้นะคะ อันนี้ก็ให้เขา ดื่มที่โรงเรียนนะคะ ดื่ม กล่องเล็กก็พอก็หมดเร็วดีค่ะนะคะ กล่องนมก็อย่าลืมเขียนชื่อค่ะ ติดสติกเกอร์เหมือนกันเห็นไหม โฟกัสหรือเปล่าเอ่ย มองเห็นไหมนะเห็นไหมคะ เห็นชื่อไหมโฟกัสว่าชื่อน้องนะคะแล้วติดให้เรียบร้อยหรือใครไม่ได้สั่งสติกเกอร์แบบแม่แฝดก็เขียนเอาก็ได้ค่ะ ควรจะเขียนเพราะบางทีเด็กหยิบมาจากกระเป๋า หรืออะไรเงี้ยมาวางไว้ปุ๊บ คุณครูไม่รู้นะ คุณครูไม่รู้ของใครเพราะไม่มีชื่อเขียนแล้วเด็กก็จะบอกไม่ได้ว่าของหนูหรือเปล่า เพราะว่า ยี่ห้อนมมันก็จะมีเหมือนกันเยอะ ดังนั้นก็ช่วยคุณครูนะคะ ติดสัญลักษณ์ให้เรียบร้อยด้วยนะจ๊ะใครที่มีลูกเล็กนะคะ อุปกรณ์ทุกชิ้นบอกเลย ต้องเขียนชื่อคุณครูเขาเน้นมาเลยค่ะว่าเขียนชื่อทุกชิ้นนะคะ ได้นมแล้วต่อไป มาดูกล่องข้างถุงไอ้ข้างหน้านี้นะคะ เป็นอุปกรณ์สำหรับ กระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆที่แม่แฝดเตรียมให้น้อง อันนี้นะคะ เป็นกระเป๋าเก็บแมสนะคะ คุณครูให้เตรียมแมสไปโรงเรียนเผื่อด้วยนะคะ เผื่อแมสที่เราเขาใส่ไปเขาเลอะเทอะเขาเปียก คุณครูก็จะเปลี่ยนให้นะคะ แมสสำรองที่แม่แฝดเตรียมไปก็จะเป็นแมสกระดาษแบบนี้นะคะ ใส่ซองพลาสติกเรียบร้อยเลย กล่องใส่แมสแม่แฝดก็จะเตรียมไปคนละ3ชิ้นนะคะ ขออนุญาตนะคะ พูดนาน <coughs> ไอ ก็แม่แฝดให้เตรียมไปคนละ3ชิ้นนะคะ ของพี่ชาเราก็จะเตรียมแมสสีฟ้าให้เขา ส่วนน้องธิดานะคะ เราก็จะเตรียมแมสสีชมพูให้เขาค่ะ หน้ากล่องก็จะติดชื่อให้เรียบร้อยเหมือนกันเลย แล้วก็ทั้งคู่ก็จะมีเหมือนกันนะคะ แล้วสิ่งที่แม่แฝดเตรียมเสริมไปนะคะ ที่ก็คือจะมีแอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือนะคะ ทิชชู่เปียกซองเล็ก แล้วก็ทิชชู่ธรรมดานะคะ เผื่อเขาเล่นอะไรเลอะเทอะอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็สามารถหยิบมาใช้เองได้ อันนี้เราเตรียมเผื่อให้เขานะคะ ส่วนในห้องเรียนคุณครูเขาก็แจ้งอยู่แล้วว่ามีทิชชู่มีอะไรให้ แต่อันนี้ก็คือเผื่อสำรองให้เขาเอาซองเล็กๆก็พอค่ะ อันนี้ได้กระเป๋าแล้วนะคะ ต่อไป ก็มาดูที่ โบ เพราะว่าน้องเขาเป็นเด็กผู้หญิงนะคะ ก็ต้องถักเปียสองข้างก็ต้องติดโบของโรงเรียนเนาะ ด้วยความที่ว่าเรามีลูกแฝด แล้วบางทีลูกเราหันหลัง เราก็จะจำไม่ได้สับสนนะคะ เรา แม่แฝดก็เลยต้องช่วยคุณครูเขานิดนึงนะคะ ปกติ <coughs> อันเนี้ยโบโรงเรียน ได้เป็นโบโรงเรียนนะ ปกติโบโรงเรียนจะไม่มีตุ๊กตุ่นตรงกลางตรงนี้ ไม่มีนะคะ เขาจะเป็นโบสีแบบเป็นลายโรงเรียนแบบนี้เลย แล้วแต่ตรงกลางก็จะเป็นสีขาว ไม่มีตุ๊กตานะ ไม่มีนะ แต่แม่แฝดติดให้เองนะคะ ของพี่ทิชาแม่แฝดจะติดสีฟ้า ของน้องธิดาแม่แฝดจะติดสีชมพู เพราะว่าบางทีเขาหันหลังเงี้ยคุณครูก็ได้เห็นสัญลักษณ์ที่โบว่า มีสีชมพูเป็นน้องธิดานะ สีฟ้าเป็นพี่ทิชานะ เราก็แจ้งครูแล้วว่า ขอติดนิดนึงนะคะ เพื่อช่วยคุณครู คุณครูก็ได้เรียกน้องง่ายหน่อย คุณครูเขาก็อนุญาตนะคะ แต่พอเดี๋ยวน้องโตขึ้นแม่แฝดก็คงจะไม่ได้ทำสัญลักษณ์ให้แบบนี้แล้ว น้องเขาก็จะเริ่มบอกเองได้แล้ว พูดเองได้แล้วนะคะ โอเค เป็นยังไงบ้างคะกับ อุปกรณ์ที่แม่แฝดเตรียมให้น้อง เปิดเรียนอนุบาล1นะคะ เป็นไงบ้าง ถูกใจกันไหมคะ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดติดตามช่อง ChaDa on Tour ด้วยนะคะ เดี๋ยวมี คลิปสนุกๆนะคะ หรือมีทริคเด็ดๆอะไรนะคะ ก็จะมาทำคลิปวิดีโอให้ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นวิดีโออะไรที่ต้องเตรียมไปอนุบาล1บ้าง เย้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย
Which maze is difficult? Let me see. If you inside the maze, it might be difficult. Which maze is easy? Let me see.
Which maze is difficult? Let me see. Which maze is difficult? Let me see. If you're inside the maze, it might be difficult. Which maze is easy? Let me see. Which maze is difficult? Let me see. Which maze is difficult? Let me see. If you're inside the maze, it might be difficult. Which maze is easy? Let me see. Which maze is difficult? Let me see. Which maze is difficult? Let me see. If you're inside the maze, it might be difficult. Which maze is easy? Let me see.